ทีนี้มาดูไทม์ไลน์กันหน่อยใช่ไหมถ้าเกิดนับเอาตั้งแต่ประเด็นที่คุณธีรยุทธ์เนี่ยได้เดินเรื่องในการตรวจสอบเรื่องนี้นะครับต้องย้อนไปตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกหก เลยครับตอนนั้นเนี่ยคุณธีรยุทธ์ได้ยื่นหลักฐานร้องกับกกต.
ครับ
ให้ไปตรวจสอบพรรคก้าวไกลแล้วก็คุณพิธาในฐานะหัวหน้าพรรคณขณะนั้นเนี่ยนะครับว่าการหาเสียงแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นั้นไปขัดรัฐธรรมนูญหรือเปล่ามีการรวบรวมเอกสารทั้งคำวินิจฉัยของศาลเมื่อปี หกสอง ต่อเนื่องเมื่อปี หกสี่ อย่างที่เล่าไปศาลมีคำสั่งให้ยุบพรรคไทยรักษาชาติกับคำวินิจฉัยที่เกี่ยวข้องกับการคัดค้านมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ทั้งหมด แปดสิบแปด แผ่นนะครับ ถัดมาครับไม่กี่วัน สามสิบ พฤษภาคม หกหก คุณธีรยุทธ์ไปยื่นคำร้องขอให้อัยการสูงสุดร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณพิธากับพรรคก้าวไกลเลิกการกระทำที่ว่า ต่อมา สิบหก มิถุนายนปี หกหก คุณธีรยุทธ์ก็เข้าไปยื่นร้องกับทางศาลรัฐธรรมนูญเพื่อขอให้พิจารณาวินิจฉัยสั่งให้คุณพิธาผู้ถูกร้องที่หนึ่งกับพรรคก้าวไกลผู้ถูกร้องที่สองเลิกทำนโยบายการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็ขอให้เลิกการให้สัมภาษณ์โฆษณาใดๆนะครับตอนนั้นเนี่ยหยิบยกเอามาตรา สี่สิบเก้า ขึ้นมาด้วย ต่อมา ยี่สิบหก มิถุนายนปี หกหก ครับศาลมีมติให้สอบถามอัยการสูงสุดว่ามีคำสั่งรับหรือไม่รับดำเนินการตามที่ร้องขอหากมีคำสั่งรับคำร้องขอก็ให้ดำเนินการแล้วอย่างไรรวมไปถึงผลดำเนินการเป็นอย่างไรต้องแจ้งกลับมาทางศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันด้วย
ครับ
จับตาต่อเนื่องเลยครับ สิบสอง กรกฎาคมปี หกหก สุดท้ายศาลท่านมีคำสั่งรับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมาวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมศาลอนุญาตให้ผู้ถูกร้องทั้งสองขยายระยะเวลายื่นคำชี้แจงข้อกล่าวหาทั้งสองครั้ง จึงให้เลื่อนการพิจารณาต่อไปแล้วก็มาวันที่ สิบแปด ตุลาคมปี หกหก ศาลรัฐธรรมนูญรอคำชี้แจงและพยานหลักฐานจากบุคคลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องภายใน สิบห้า วัน ยี่สิบ ธันวาคมปี หกหก ศาลออกเอกสารเอกสารแถลงข่าวนะครับได้มีการอภิปรายเพื่อเตรียมการไต่สวนที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ ยี่สิบห้า ธันวาคม เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีแล้วก็นำมาสู่วันนี้เนี่ยแหละนะครับศาลท่านเปิดห้องเพื่อไต่สวนคำร้องในคดีล้มล้างการปกครองทีนี้จับตากันอย่างที่คุณชัยธวัฒน์ได้วางกรอบเวลาเอาไว้ว่าคำตัดสินจะออกมาในช่วงไหนก็คาดว่าน่าจะต่อจากคดีของคุณพิธา
ครับ
แล้วก็ไปตกอยู่ช่วงปลายเดือนมกราคม หกเจ็ด นะครับ
ซึ่งรอติดตามกันนะครับขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับถ้าคำวินิจฉัยต่างๆมันจะไปชัดเจนช่วงปีหน้านั่นหมายถึงจะเป็นอนาคตของพรรคก้าวไกลด้วยในกรณีที่ผลของศาลรัฐธรรมนูญออกมาเป็นบวกกับพรรคก้าวไกลเราก็ต้องจินตนาก่อนว่าจริงๆตอนนี้คุณชัยธวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคแบบขัดตาทัพถ้าสมมุติว่าคุณพิธาไม่โดนเล่นงานในคดีนี้จะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลหรือไม่มีสัญญาณออกมาจากคุณชัยธวัฒน์นะครับว่าอย่างไรเสียในปีหน้าหกเจ็ดจะต้องมีการประชุมใหญ่ของพรรคก้าวไกลซึ่งจะต้องมีวาระในการเลือกกรรมการบริหารชุดใหม่คุณชัยธวัฒน์ย้ำแบบนี้ว่าถ้าผลการตัดสินเป็นบวกต่อคุณพิธา กลับมานั่งหัวหน้าพรรคแน่ๆ
โอ้
เชื่อแบบนั้นนะครับว่ายังไงเสียสมาชิกพรรคก้าวไกลก็จะเลือกให้คุณพิธากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกครั้ง โดยคุณชัยธวัฒน์ก็บอกนะครับว่าเชื่อมั่นอย่างยิ่งว่าสมาชิกพรรคจะเลือกคุณพิธากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคอีกรอบหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามที่ให้ความสำคัญในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมากับงานสมาชิกพรรคก็จะเตรียมในการเลือกตั้งกรรมการบริหารชุดใหม่ก็อยากจะให้มีกระบวนการมีส่วนร่วมนะครับแต่หน้าตาจะเป็นอย่างไรต้องรอนะฮะจะมีคนเก่าอยู่ไหมจะมีคนใหม่อย่างไรขึ้นอยู่กับผลการเลือกตั้งคุณชัยธวัฒน์ปิดท้ายบอกดีที่สุดสำหรับพรรคก้าวไกลคือมีคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เป็นบวกเพื่อที่จะให้คุณพิธาสามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่สสได้อย่างสมบูรณ์ส่วนตนนั้นจะอยู่ตรงไหนก็ไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่งและคิดว่าคุณพิธายังเป็นหัวหน้าพรรคที่ดีที่สุดสำหรับพรรคก้าวไกลในตอนนี้ครับ
อืมอ่ะก็เดี๋ยวจับตาความเคลื่อนไหวกันเนาะเรื่องของผลการพิจารณาแล้วก็รอดูทิศทางถ้าเกิดผลออกมาเป็นบวก
ครับ
คุณพิธาจะได้กลับมาทำหน้าที่ทั้งหัวหน้าพรรค
อืม
แล้วก็น่าจะกลับไปทำหน้าที่สสด้วยเนี่ยนะครับ